3 เหตุผลที่คุณไม่ควรใช้ช้อนตวงในการทำขนมขาย
เพราะว่าช้อนตวงหรือถ้วยตวงที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นแบบ1ถ้วยตวง2ถ้วยตวงครึ่งถ้วยตวงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เสถียรแล้วยิ่งอีกอย่างหนึ่งเวลาทำขนมขายนะ เราลองนึกถึงการที่เราเริ่มขายดีขึ้นเรื่อยๆทุกคนการที่เราตวงทุกอย่างเป็นช้อนนะมันทำให้เราสับสนแล้วก็หลงได้ วิธีที่ชมดใช้มาตลอดก็คือสมมติในสูตรมันเป็นถ้วยตวงนะคะก็จะแปลงจากถ้วยตวงเนี่ยให้เป็นกรัมก่อนแต่บางคนบอกว่าเอ๊ะไปหาข้อมูลในเน็ตคนมันไม่เสถียรวิธีที่ชมดทำเลยก็คือชมดจะตวงวัตถุดิบชนิดนั้นก่อนนะคะในถ้วยตวงสูตรเดิมก่อนสมมติว่าใช้ครึ่งถ้วยตวงน้ำตาลครึ่งถ้วยตวงก็ตวงก่อนเลย ตวงเสร็จเอาตัวเนี้ยไปชั่งน้ำหนักแล้วก็จดค่านั้นไว้มันคือวิธีการแปลงสูตรหรือว่าเปลี่ยนแปลงให้สูตรเนี่ยมันสามารถใช้งานจริงๆได้ง่ายเพราะฉะนั้นถ้าถามตัวชมดเองว่าเมื่อไหร่ที่คุณทำขายอ่ะช้อนตวงกับถ้วยตวงอ่ะชมดจะทำแบบนี้เสมอเพื่อลดข้อผิดพลาดในการจะทำขนมชนิดนั้นๆในอนาคตค่ะ